ไม่ใฝ่ ไม่รู้ ไม่ดู ไม่เห็น ไม่เป็น ต้องศึกษานะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ก่อนที่เราจะไปขึ้นใบงานที่ 3 เราก็มาทบทวนเรื่องการบวกการลบการคูณและการหารจำนวนเต็มกันสักนิดนะคะ เผื่อว่านักเรียนบางคนอาจจะลืมไปบ้างแล้ว สำหรับในเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็มนั้นก็จะมีอยู่2กรณีนะคะ ก็คือกรณีที่1เครื่องหมายเหมือนกัน ให้จับตัวเลขรวมกัน เครื่องหมายตอบตามที่เห็น เช่นนะคะ3บวก5อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ก็บวกปกติก็ได้8อันนี้กรณีนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้กรณีที่2ก็คือลบ3บวกกับลบ5อันนี้ก็คือเป็นจำนวนลบทั้งคู่จะเขียนในรูปนี้ก็ได้ หรือจะเขียนลบ3ลบ5แบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ คือตัวเดียวกัน ก็คือจับตัวเลขรวมกันเหมือนกันค่ะ3รวมกับ5ได้8ที่ตอบตามเครื่องหมายที่เห็นก็คือตอบลบเท่านั้นเอง ไปดูกรณีที่2เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาหักล้างกัน เครื่องหมายตอบตามตัวมากนะคะ เช่นค่ะ3ลบ5ได้ลบ2เห็นไหมคะ3ลบ5เครื่องหมายต่างกัน3เป็นบวก อีกตัวคือลบ5ต้องนำตัวเลขมาหักล้างกัน3กับ5ต่างกันอยู่2ทำไมตอบลบเราตอบตามตัวมาก5คือตัวมากนะคะเป็นลบคำตอบเลยเป็นลบ หรืออีกสักตัวนะคะลบ6บวก9เท่ากับ3ทีนี้6กับ9แน่นอนว่าเครื่องหมายต่างกันเหมือนเดิมก็คือหักล้างกันต่างกันอยู่3แล้วทำไมตอบบวกก็ตอบตามตัวมากคือเลข9เป็นตัวมากเป็นบวกคำตอบเลยเป็นบวกค่ะ อีกสักตัวนะคะ ลบ7บวก2ลบ7บวก2 2ตัวนี้ก็เครื่องหมายต่างกัน7กับ2ต่างกันอยู่5 7คือตัวมากถูกไหมคะคำตอบก็คือลบ5เพราะว่า7เป็นลบเท่านั้นเอง ก็ไปดูการคูณและการหารต่อกันเลยนะคะสำหรับการคูณและการหารนั้นก็จะไม่ยากเท่าการบวกและการลบ เพราะว่ามีอยู่2กรณีก็คือถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารกันตอบบวกนี่คือกรณีที่1เช่นค่ะ3คูณ5อันนี้เป็นบวกทั้งคู่อยู่แล้วก็คูณปกติ3คูณ5ได้15หรือ เป็นลบทั้งคู่นะคะลบ3คูณลบ5จะเขียนในรูปนี้ก็ได้หรือจะเขียนเป็นวงเล็บอยู่ติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะได้ทั้งสองแบบแน่นอนว่ามันเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันต้องตอบบวกนะคะก็คือได้15ไปจำให้ได้นะคะเครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารกันตอบบวกกรณีที่หารก็เหมือนกันนะคะเด็กๆที่อันที่สองเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบ อันนี้สำคัญนะคะนักเรียนชอบจะทำผิดไปดูเลยค่ะลบ3คูณ5ได้เท่าไหร่เอ่ยเครื่องหมายต่างกันนะคะเครื่องหมายต่างกันคูณกันก็คูณปกตินี่แหละ3 5ได้15ทีนี้เมื่อเครื่องหมายต่างกันต้องตอบลบ จะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะอาจจะเป็นตัวหน้าเป็นบวกตัวหลังเป็นลบหรือตัวหน้าเป็นลบตัวหลังเป็นบวกเมื่อเครื่องหมายต่างกันต้องตอบลบทันที3คูณลบ5ก็ได้ลบ15หรือในกรณีที่เป็นการหารก็เหมือนกันนะคะลบ10หารด้วย5ตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกคำตอบเป็นลบแน่นอนค่ะ10หาร5ก็ได้2และตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกคำตอบเลยเป็นลบ2เห็นไหมคะ ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนักเรียนก็ไปท่องด้วยนะคะว่าถ้าเป็นการบวกและการลบให้ไปท่องด้วยว่าถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้รวมกันตอบตามเครื่องหมายที่เห็นถ้าเครื่องหมายต่างกันหักล้างกันตอบตามตัวมากตอบเครื่องหมายตามตัวมากนะคะส่วนการคูณและการหารให้ท่องว่าเครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารกันตอบบวกเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบเห็นไหมคะต้องจำให้ได้นะคะเด็กๆเราก็มาดูใบงานที่3กันเลยนะคะสำหรับใบงานที่3นั้นก็จะเป็นเรื่องการบวกการลบการคูณและการหารกรณีที่มีวงเล็บ หลักการในการทำนะคะเด็กๆต้องทำในวงเล็บในสุดไล่ออกมานอกสุด ต้องทำตามนี้เลยนะคะถ้าไม่ทำตามนี้ผิดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูโจทย์กันเลยค่ะโจทย์นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีวงเล็บหลายรูปแบบนะคะเราก็มาดูกันเลยว่าเป็นวงเล็บอะไรบ้างวงเล็บที่อยู่นอกสุดนะคะก็ถือว่าเป็นวงเล็บใหญ่ จะเป็นวงเล็บก้ามปูเส้นสีแดงนี่นะคะเป็นเส้นเหลี่ยมนี่เขาเรียกว่าวงเล็บก้ามปูถัดเข้าไปก็จะเป็นวงเล็บปีกาและถัดเข้าไปก็จะเป็นวงเล็บเล็กตามลำดับนี้เลยนะคะวงเล็บเล็กก็คือเส้นโค้งๆนะคะตอนนี้ในวงเล็บเล็กก็คือ5คูณ4เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ5คูณ4ได้เท่าไหร่เอ่ย5คูณ4เป็นจำนวนบวกทั้งคู่คูณกันก็คูณปกติค่ะ5 4 20ก็เขียนออกมาเลยนะคะทีนี้เราก็มาดูด้านหลังค่ะ2ลบ6ตัวนี้ก็อยู่ในวงเล็บเล็กนะคะแต่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บใหญ่เราก็สามารถทำได้เลยเหมือนกันนะคะ2ลบ6เครื่องหมายต่างกันนะคะหักล้างกันอยู่แล้ว2กับ6ต่างกันอยู่4ตอบตามตัวมาก6คือตัวมากเป็นลบคำตอบเป็นลบแน่นอนค่ะก็คือลบ4นะคะจากนั้น24ดึงลงมาค่ะตัวไหนที่ยังไม่ทำเราก็ดึงลงมาหารดึงลงมาค่ะวงเล็บปีกาค่ะ14ค่ะดึงลงมาค่ะ ลบดึงลงมาค่ะ เมื่อเปิดวงเล็บปีกกาเราก็ต้องปิดวงเล็บปีกกาด้วยนะคะและที่สำคัญวงเล็บใหญ่ยังอยู่นะคะเด็กๆก็ต้องใส่ให้มันด้วยนะคะบวกดึงลงมาค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูต่อค่ะว่าตอนนี้วงเล็บไหนคือวงเล็บในสุดนะคะวงเล็บใหญ่ก็ยังเป็นวงเล็บก้ามปูถัดเข้าไปคือวงเล็บปีกกาก็คือตัวนี้ค่ะที่เราจะต้องทำ14ลบ20เป็นการบวกลบเครื่องหมายต่างกันนะคะ14ลบ20ก็หักล้างกันเพราะเครื่องหมายต่างกันหักล้างกันได้เท่าไหร่คะได้6ตอบตามตัวมากตัวมากคือ20เป็นลบคำตอบจึงเป็นลบตามนะคะเสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปีกกาให้มันซะเพราะว่ามันเป็นลบนะคะจากนั้นดึง24ลงมานะคะดึงเครื่องหมายหารลงมา ตรงนี้เราใส่วงเล็บไว้เพราะว่าเครื่องหมายซ้อนกันต้องใส่วงเล็บนะคะเราจะไม่เขียนเครื่องหมายต่อกันแบบไม่ใส่วงเล็บนะคะจากนั้นก็ปิดวงเล็บใหญ่ค่ะวงเล็บก้ามปูยังอยู่นะคะดึงบวกลงมาค่ะดึงลบ4ลงมาค่ะ จากนั้น24หารด้วยลบ6อยู่ในวงเล็บใหญ่เราก็สามารถทำได้เลยนะคะคือทำในวงเล็บก่อนเนี่ย24หารด้วยลบ6เครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบอันนี้ก็ห้ามลืมนะคะเพราะ24หารด้วยลบ6คำตอบเป็นอะไรแน่นอนคะเป็นลบแน่นอน6เท่าไรได้24 6 4 24ก็ตอบลบ4นะคะ ดึงบวกลงมานะคะดึงลบ4ลงมา เห็นไหมคะเครื่องหมายอยู่ใกล้กันตัวหนึ่งต้องใส่วงเล็บนะคะเครื่องหมายซ้อนกันอยู่ทีนี้ลบ4บวกลบ4เครื่องหมายเหมือนกันค่ะต้องจับตัวเลขมาเป็นไงกันคะรวมกันนะคะ4บวกกับ4ได้8เป็นลบทั้งคู่เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นลบแน่นอนก็คือลบ8เห็นไหมคะก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องทำจากวงเล็บในสุดแล้วไล่ออกมาเรื่อยๆจนถึงนอกสุดนะคะข้อควรรู้ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องจำไว้ถ้าเครื่องหมายที่มันซ้อนกันอยู่อย่างเช่นบวกกับลบ3แน่นอนว่าเขาใส่วงเล็บอย่างเงี้ยค่ะก็จะหมายถึงลบ3ได้นะคะคือเขียนในรูปนี้ได้และเขียนในรูปนี้ได้ลบลบ3ตัวนี้สำคัญค่ะลบลบ3ลบคูณลบได้บวกตัวนี้เราควรจะเปลี่ยนมาเขียนเป็นบวก3เพราะเวลาคำนวณจะทำให้เราไม่ผิดพลาดนะคะคือทำได้ถูกต้องง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะคะเด็กๆมาดูงานในใบงานที่3ต่อกันเลยนะคะเด็กๆสำหรับงานในใบงานที่3นั้นก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ข้อ ก็ไปทำมาให้เสร็จเรียบร้อยทุกข้อนะคะทีนี้ข้อควรรู้ตรงนี้ค่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วแต่ครูก็ยังอยากย้ำตรงนี้ค่ะลบลบ3ตรงนี้ค่ะนักเรียนควรจะเปลี่ยนเป็นบวก3หรือลบลบ5ก็ควรจะเปลี่ยนเป็นบวก5อย่างนี้นะคะเพื่อจะได้ง่ายในการคำนวณค่ะเราก็มาดูตัวอย่างข้อที่1กันเลยเพื่อเพิ่มเติมความเข้าใจนะคะวงเล็บที่นักเรียนเห็นวงเล็บใหญ่ตอนนี้คือวงเล็บปีกกานะคะถัดเข้าไปถึงจะเป็นวงเล็บเล็ก ก็คือ5บวก4ตัวสีแดงนะคะก็บวกมาเลยค่ะ5บวก4ก็ได้9ใช่ไหมคะทีนี้10ไม่ได้ทำก็ดึงลงมาลบดึงลงมาค่ะเสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บปีกกานะคะส่วนด้านหลังคูณก็ดึงลงมาค่ะ2ลบ6ตัวนี้นะคะเครื่องหมายต่างกันหักล้างกันก็จะได้ลบ4เห็นไหมคะสังเกตนะคะคูณกับลบอยู่ใกล้กันเราต้องใส่วงเล็บเพราะว่าเครื่องหมายจะซ้อนกันอยู่แบบไม่ใส่วงเล็บไม่ควรทำนะคะทีนี้ในวงเล็บใหญ่10ลบ9นะคะตรงนี้ได้เท่าไหร่เครื่องหมายต่างกันหักล้างกันนะคะตอบตามตัวมาก10คือตัวมากเป็นบวกคำตอบเป็นบวกแน่นอนค่ะ10กับ9ต่างกันอยู่1เลยตอบบวก1นะคะคูณดึงลงมาค่ะลบ4ดึงลงมาค่ะ1คูณลบ4เครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบอันนี้ก็ห้ามลืมนะจ๊ะเด็กๆ1คูณลบ4จึงได้ลบ4ค่ะไปดูข้อที่2นะคะครูทำให้ดูบางส่วนแล้วนักเรียนก็ไปทำต่อให้เสร็จนะคะก็มาดูกันเลยข้อ2มีวงเล็บใหญ่เป็นวงเล็บก้ามปูถัดเข้าไปก็คือวงเล็บปีกาแล้วก็เป็นวงเล็บเล็ก ในวงเล็บเล็กนะคะก็คือลบ30หารด้วย15เป็นการหารเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบลบแน่นอนนะคะ30หารด้วย15ได้2จึงเป็นลบ2เห็นไหมคะ ทีนี้ก็ด้านหลังบวก24ก็ดึงลงมาตัวนี้นะคะจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะจะเขียนเป็นลบ2บวก24ก็ได้นะคะหรือจะใส่ก็ไม่ผิดวงเล็บปีกายังอยู่นะคะเสร็จแล้วเมื่อดึงบวก24ลงมาก็ปิดวงเล็บปีกาแล้วก็บวกทีนี้ตรงนี้มาจากไหนบวก20ตรงนี้แหละค่ะลบลบที่เราพูดไปเมื่อกี้สำคัญมากนะคะควรจะเปลี่ยนเป็นบวก20ซะ เพราะจะทำให้เรามองง่ายขึ้นนะคะลบลบ20ก็กลายเป็นบวก20แล้วก็ปิดวงเล็บใหญ่คือวงเล็บก้ามปู คูณ10ก็ดึงลงมานะคะทีนี้ขั้นตอนถัดไปลบ2บวก24เป็นการบวกลบเครื่องหมายต่างกันทำยังไงกันคะเครื่องหมายต่างกันหักล้างกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะต้องรู้หักล้างกัน2กับ24ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะต่างกันอยู่22ตัวมากคืออะไรลูกตัวมากคือ24เพราะฉะนั้นตัวมากเป็นบวกคำตอบเป็นบวกแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เติมอะไรลงไปคะก็คือเติม22ลงไปนะคะจากนั้นนักเรียนก็ไปทำต่อให้เสร็จนะคะ ใบงานนี้ก็อาจจะยากอยู่นิดนึงนะคะเพราะว่ามีทั้งการบวกการลบการคูณและการหารอีกทั้งมีวงเล็บนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องทำลำดับขั้นตอนให้ดีเราจะทำตัวที่อยู่ในวงเล็บในสุดไล่ออกมานอกสุดอันนี้ห้ามลืมนะคะในกรณีที่มีวงเล็บ เห็นโจทย์แล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะ ครูยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะจ๊ะเด็กๆก็ไปดูคำคมวันนี้กันเลยค่ะ
เกิดเป็นหงส์ไม่บินก็สง่า เกิดเป็นคนดีแบบธรรมดา ไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่า และดูดี